สวัสดีค่ะปีเก้เองนะคะ วันนี้ปีเก้ไม่ได้ทำ how to เหมือนทุกครั้งนะคะ วันนี้ปีเก้มารีวิว product 2ตัวที่มีสาวๆถามกันเข้ามาเยอะว่า เฮ้ยมันต่างกันยังไง ถ้ามีตัวนี้แล้วต้องมีตัวนี้อีกไหมปีเก้ก็เลยจะหยิบขึ้นมาพูดให้ดูแล้วก็มาลองใช้ให้ดูว่า เอ้ยมันต่างหรือเหมือนกันแบบไหนบ้างนะจ๊ะ วันนี้ปีเก้แต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้จัดการกับไฮไลท์เพราะว่าเราจะมา รีวิวไฮไลท์กัน หน้าตา 2 ตัวเป็นแบบนี้นะคะ เป็น 2 ตัวที่แบบเขาชอบเอามาเปรียบเทียบกันเนาะ ซึ่งตัวแรกก็คือของ THE BALM และอีกตัวก็คือ BECCA ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ย โดยเฉพาะตัวนี้เป็นตัวที่คิดว่าสาวๆที่ปัดไฮไลท์จะต้องแบบเริ่มจากการใช้เจ้าตัวนี้ก่อนเลย แล้วก็ตัวนี้ก็เพิ่งมาดังแบบนี้ หน้าตาแบบภายนอกคล้ายๆกันเลยก็คือเป็นทรงกลมเหมือนกัน แล้วเปิดออกมาก็มีกระจกเหมือนกัน แต่ว่า THE BALM สภาพแบบ แย่แล้วช่วยด้วย เพราะหล่นแตกมาหลายทีนะคะ สำหรับไซส์เขาเขียนว่าของ THE BALM เนี่ย 8.5 BECCA ตัวนี้คือ BECCA Moonstone 8 กรัมนะคะ ราคาก็อยู่ที่1,000 กว่าบาท ไม่ได้แตกต่างกันมาก ก็เหมือนเจ้า BECCA จะแพงกว่านิดนึงอ่ะ แพงกว่าหลักร้อย ประมาณนี้เนาะ แบบนี้ เดี๋ยวพี่จะลองเปิดให้ดู นี่แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ ถ้าดูจากแบบนี้จะรู้สึกว่าBECCA จะสีอ่อนกว่านิดนึง แบบนี้ เดี๋ยวพี่เก้จะสวอตที่นิ้วให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ต่างกันประมาณไหนเอ่ย THE BALM นะ THE BALM อันนี้ ส่วนนี้คือ BECCA ส่วนนี้เป็น BECCA ก็คือแบบนี้ จะเห็นว่า BECCA Moonstone สีจะสว่างกว่า THE BALM นิดนึง แต่ว่า texture ที่จับลงไป พี่เก้จะรู้สึกว่า THE BALM อ่ะมันจะมีความเกล็ดๆกว่านิดนึงนะคะนี่ BECCA จะรู้สึกว่าเนื้อมันจะ smooth กว่า ประมาณนี้เนาะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองปัดที่หน้าเลยดีกว่าว่า ถ้าปัดออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มที่ไหนก่อนเดี๋ยว THE BALM แล้วกันเนาะ เอาออกนิดนึง ข้อนี้ไม่แก้ให้ THE BALM แล้วก็ไปคางแล้วกัน THE BALM นะ ส่วนอีกข้างพี่เก้จะลองใช้ของ BECCA สี Moonstone ให้ดูนะคะ ตัวนี้ เป็นไงล่ะ วาวไหมถามใจดู หน้าผากข้างนี้ แล้วก็ตรง เหนือริมฝีปาก แบบนี้ ข้างนี้ BECCA นะ อยากให้เห็นว่าเล่นแสงนี่พี่ก็ไม่รู้นะว่าอัดออกมาแล้วมันจะเห็นแสงประมาณไหน แต่ว่ามันแบบ มันสวยนะของจริงอะ ประมาณนี้ ก็คือข้างนี้พี่เก้ใช้ BECCA ส่วนข้างพี่เก้ใช้ THE BALM นะจ๊ะ พอเราลองใช้แล้วเห็นปะ จะเห็นเลยว่าสีมันไม่ได้ต่างกันมากเลย ถ้าเรามองแบบ มองอย่างเงี้ยคือสีไม่ต่างแล้วก็ให้ความวาวที่แบบสวยทั้งคู่ แบบนี้ แล้วก็เท่าที่ปีเก้ใช้มานะ ความติดทนก็คือติดทนพอๆกันนั่นแหละ ก็คือแต่ว่าที่รู้สึกต่างจริงๆก็คือว่ารู้สึกว่าเนื้อ THE BALM มันมีความเกล็ดกว่านิดนึง ส่วน BECCA เนี่ยเนื้อเขาจะ smooth กว่าละเอียดกว่า แล้วก็วาววาวประมาณนี้เห็นไหม คือถ้าใครชอบที่มีความเกล็ดๆหน่อยอะเอ้ยบางคนเขาชอบที่แบบให้ความรู้สึกแบบดูมีเกล็ด shimmer นิดนึงอย่างเงี้ย THE BALM ก็ยังเป็นอะไรที่สวยอยู่ตลอด แต่ว่า BECCA นี่คือแบบเนื้อมันดีมัน smooth กว่า แต่ถ้าถามส่วนตัวพี่เก้นะ ถ้าถามว่า เอ้ย แล้วถ้ามี THE BALM ตัวนี้แล้วจำเป็นต้องมี BECCA Moonstone ด้วยไหมพี่เก้ว่าไม่จำเป็น เพราะว่าสีมันเหมือนกันมากอย่างที่เห็นคือมันแบบ มันเหมือนกันมาก ควรจะบอกว่าซื้อสีอื่นดีกว่าไหมพี่เก้ว่าถ้าใครมี THE BALM สีนี้อยู่แล้วก็ ถ้าจะอยากลองใช้ BECCA หรือว่าคิดว่าจะใช้ BECCA สีไหนดี ลองแบบเป็นสีอื่นไหมเขามีสีที่สวยเยอะจะเป็นป๊อปอย่างเงี้ยมันจะออกทองกว่านี้แล้วแบบ เอ้ย สวยดี หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆที่กำลังตัดสินใจหรือว่าหา choice เทียบอยู่ว่า เอ้ยสองตัวนี้มันต่างกันยังไง ควรจะต้องมีทั้งสองตัวหรือไม่อะไรยังไงนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ